อาดัชเชสมาเรียแอนโทเนีย หรือที่รู้จักกันในประวัติศาสตร์ ด้วยชื่อมารีอองตัวเน็ต ถือกำเนิดในฐานะเจ้าหญิงออสเตรีย แห่งราชวงศ์ฮับเบิร์ก ธิดาองค์สุดท้องของจักรพรรดิฟรานซิสที่หนึ่ง แห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ กับจักรพรรดินีมาเรียเทเรซา ผู้ปกครองที่ยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิออสเตรียและฮังการี ประสูติเมื่อวันที่สองพฤศจิกายน คริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เป็นธิดาองค์ที่สิบห้า จากจำนวนพี่น้องสิบหกพระองค์ ที่ผ่านมาออสเตรียกับฝรั่งเศส ต่างก็เป็นมหาอำนาจในยุโรปที่เป็นคู่ขัดแย้งกันมานาน การสร้างความสัมพันธ์ผ่านการแต่งงาน ถือเป็นแนวทางปฏิบัติทั่วไปของราชวงศ์ยุโรปในสมัยนั้น กษัตริย์หลุยส์ที่สิบห้าแห่งฝรั่งเศส กับจักรพรรดินีมาเรียเทเรซา จึงมีข้อตกลงที่จะให้อาดัชเชสมาเรียแอนโทเนียแห่งออสเตรีย กับเจ้าชายหลุยส์ออกุสต์ รัชทายาทฝรั่งเศส พระนัดดาของกษัตริย์หลุยส์ที่สิบห้า ทายาทของทั้งสองฝ่ายอภิเษกสมรสกัน เพื่อลดความขัดแย้ง เป็นการสร้างพันธมิตรทางการเมืองระหว่างประเทศทั้งสอง พระนางมารีอองตัวเน็ต มีพระอุปนิสัยคล้ายกับพระบิดา ชอบกันเข้าสังคม โปรดงานสังสรรค์ รักของสวยๆงามๆ เป็นคนสดใสร่าเริง มีชีวิตชีวา เจ้าหญิงจึงเป็นที่รักของพระบิดา เป็นสีสันของราชสำนัก แต่ก็ทรงมีข้อเสียอยู่บ้าง พระนางมารีอองตัวเน็ต เป็นเด็กสาวที่ฉลาด แต่ไม่โปรดการเรียน ขาดวินัย ไม่เอาจริงเอาจังเหมือนพี่สาวคนอื่นๆ ทรงโปรดดนตรีและการร้องเพลง ซึ่งมีส่วนคล้ายกับพระมารดา ขณะพระชนมพรรษาสิบพรรษา ยังเขียนภาษาเยอรมันผิดๆถูกๆ พูดอิตาเลียนได้เล็กน้อย ส่วนภาษาฝรั่งเศส พูดได้น้อยมาก การจับคู่ของเจ้าหญิงมารีอองตัวเน็ต กลายเป็นที่อิจฉาในหมู่พี่น้อง ฝรั่งเศสเป็นประเทศใหญ่ มีประชากรกว่า ยี่สิบ ล้านคน เป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมและแฟชั่น ผู้ที่เป็นเจ้าสาวได้แต่งงานไปฝรั่งเศส ย่อมเป็นที่น่าอิจฉาสำหรับเจ้าหญิงอีกหลายๆพระองค์ กระทั่งจักรพรรดินีมาเรียเทเรซา กล่าวกับพระธิดาว่า ลูกโชคดีที่สุดในบรรดาพี่น้อง โชคดีกว่าเจ้าหญิงทุกพระองค์ ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เจ้าชายหลุยส์เฟอร์ดินานด์โดแฟงแห่งฝรั่งเศส พระโอรสของกษัตริย์หลุยส์ที่สิบห้า รัชทายาทแห่งฝรั่งเศสสิ้นพระชนม์ เจ้าชายหลุยส์ออกุสต์ ดยุคแห่งแบรี พระนัดดาพระชนษา สิบเอ็ด ปี เลื่อนขึ้นเป็นรัชทายาทผู้สืบสันตติวงศ์แทน วันที่ สิบหก พฤษภาคม คริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้ ร้อยเจ็ดสิบ มารีอองตัวเน็ต เจ้าหญิงแห่งออสเตรีย เดินทางมาถึงพระราชวังแวร์ซายน์ด้วยพระชนษาเพียง สิบสี่ ปี เด็กสาวผู้ร่าเริงสดใส เข้าพิธีอภิเษกสมรสกับเจ้าชายหลุยส์ออกุสต์ พระชนษา สิบห้า ปี รัชทายาทฝรั่งเศส เจ้าชายหลุยส์มีพระอุปนิสัยขี้อาย ชอบเก็บตัว โปรดการอ่านมากกว่าการพูด ขาดความมั่นใจ งานอดิเรกคือล่าสัตว์ บุคลิกภาพของทั้งสอง แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง รัชทายาทไม่เคยแสดงออกว่าทรงสนพระทัยในตัวพระชายา เจ้าหญิงวัยเยาว์ถูกละเลยจากพระสวามี ต้องทรงพบกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก เพื่อปรับตัวเข้ากับธรรมเนียมปฏิบัติของราชสำนักฝรั่งเศส ทรงไม่โปรดพิธีวุ่นวายของแวร์ซายน์ที่มีหมายกำหนดการยาวเหยียดในแต่ละวัน โปรดที่จะใช้เวลาแสวงหาความสุขส่วนพระองค์ ร่วมกับผู้ใกล้ชิดมากกว่า ความประพฤติของพระองค์ถูกจับตามองและรายงานไปถึงพระมารดาที่ออสเตรีย หลังอภิเษกสมรสได้เพียง สี่ ปี ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ กษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า ก็เสด็จสวรรคต เจ้าชายหลุยส์ออกุสต์ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์หลุยส์ที่ สิบหก เจ้าหญิงมารีอองตัวเน็ตแห่งออสเตรีย เป็นพระราชินีแห่งฝรั่งเศส กษัตริย์หลุยส์ที่ สิบหก ขึ้นครองราชย์ท่ามกลางวิกฤตการคลังของประเทศ ที่ผ่านมาฝรั่งเศส ประสบภาวะขาดดุลติดต่อกันจนเกือบล้มละลาย กษัตริย์หลุยส์ที่ สิบห้า ทิ้งแผ่นดินไว้กับหลานชายและหลานสะใภ้ที่ยังไม่พร้อมรับหน้าที่อันยิ่งใหญ่ การขึ้นสู่อำนาจตั้งแต่เยาว์วัย ทำให้ปราศจากความมั่นใจในการนั่งบัลลังก์ กิจวัตรประจำวันของพระนางมารีอองตัวเน็ต ราชินีแห่งฝรั่งเศส เริ่มต้นตั้งแต่ แปดโมงเช้า และสิ้นสุดลงในเวลา ห้าทุ่ม ทำให้ราชินีวัย สิบแปด ปี มองตำแหน่งราชินีเป็นการหลีกหนีจากกฎระเบียบจำเจของราชสำนัก ขอเพียงให้พระสวามี พระราชทานตำหนักหลังน้อย เพื่อที่พระองค์จะได้ใช้เวลาสนุกสนาน อยู่กับคนใกล้ชิดที่พระองค์เลือกแล้ว ซึ่งผู้ถูกเลือกก็เป็นคนแบบเดียวกับพระองค์ คือสตรีอายุน้อย ร่ำรวย และรักความสนุกสนาน แปดปีหลังการอภิเษกสมรส ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด พระนางมารีอองตัวเน็ต ประสูติพระธิดาองค์แรก เจ้าหญิงมารีเตเลสชาลอต ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ประสูติพระโอรส หลุยส์โจเซฟโดแฟง ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ประสูติพระโอรส รัชทายาทหลุยส์ชาลโดแฟง และในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ประสูติพระธิดา เจ้าหญิงโซฟีเบียทริก เจ้าหญิงโซฟีคลอดก่อนกำหนด ทำให้มีพระพลานามัยที่ไม่แข็งแรง ทรงสิ้นพระชนม์ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ด ร้อยแปดสิบเจ็ด ขณะพระชนษาเพียง แปด เดือน หลังจากนั้นเพียง สอง ปี ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เจ้าชายหลุยส์โจเซฟก็สิ้นพระชนม์ ขณะพระชนษา เจ็ด ปี พระนางมารีอองตัวเน็ต มักจัดงานเลี้ยงอย่างหรูหราบ่อยครั้ง ทรงหลงไหลในแฟชั่น ชื่นชอบการฉลองพระองค์ด้วยชุดและเครื่องประดับราคาแพง ทรงผมของพระองค์กลายเป็นที่นิยมในราชสำนักและชนชั้นสูง ขณะที่ฝรั่งเศสกำลังประสบปัญหาทางการเงิน การใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยของพระองค์ถูกวิจารณ์อย่างหนัก เมื่อปัญหาทางเศรษฐกิจและการเมืองเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น จึงเกิดนโยบายแผนปฏิรูปเศรษฐกิจการคลังของประเทศ เพื่อไม่ให้ท้องพระคลังต้องล้มละลาย โดยเสนอให้จัดเก็บภาษีพระและขุนนาง ซึ่งได้รับการยกเว้นภาษีมานาน แต่กลับถูกบรรดาชนชั้นสูงต่อต้าน จนไม่อาจดำเนินการได้ นอกจากนี้รัฐบาลฝรั่งเศสยังกู้เงินเพื่อไปใช้จ่ายในสงครามอิสรภาพของอเมริกา โดยเข้าร่วมสงครามข้างฝ่ายอเมริกา รบกับรัฐบาลอังกฤษ ความฟุ่มเฟือยของราชินี เทียบไม่ได้กับงบประมาณที่ฝรั่งเศสสูญเสียไปกับสงครามในอเมริกา ซึ่งแม้จะได้รับชัยชนะ แต่ก็สร้างหนี้มหาศาลให้ราชสำนักฝรั่งเศส ถึงแม้กษัตริย์หลุยส์ที่ สิบหก จะทรงพยายามพาฝรั่งเศสกลับคืนสู่สถานะที่ดี เพื่อแก้ปัญหาปากท้องของประชาชน ลดความเหลื่อมล้ำ แต่ทุกอย่างกลับยิ่งเลวร้าย เมื่อในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ฝรั่งเศสประสบปัญหาผลผลิตตกต่ำ พืชผลทางการเกษตรเสียหายจากพายุ และสภาวะภัยแล้งต่อเนื่อง ส่งผลให้ขนมปังซึ่งเป็นอาหารหลักของคนฝรั่งเศส มีราคาสูงขึ้น เงินในท้องพระคลังล่อยหรอ ไม่สามารถเบิกจ่ายเพื่อนำมากู้ภาวะวิกฤตของราษฎรได้ ความอดอยากเกิดขึ้นทั่วประเทศ ประชาชนขาดความเชื่อมั่นในราชสำนัก จนนำไปสู่การเสื่อมความนิยม และเป็นอันตรายต่อราชบัลลังก์ พระนางมารีอองตัวเน็ต แม้จะไม่ใช่คนเดียวที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย และไม่ใช่คนที่ใช้จ่ายมากที่สุดในราชสำนัก แต่ภาพลักษณ์ความเป็นเจ้าหญิงที่มีชาติกำเนิดเป็นออสเตรีย กับบทบาทที่พระองค์เริ่มเข้ามามีส่วนร่วมในคณะบริหารในช่วงวิกฤต ทำให้กระแสโจมตีพุ่งเป้าไปที่ราชินีจากต่างแดน ความไม่พอใจของประชาชนยิ่งทวีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จากสถานการณ์ของประเทศ ทั้งในด้านการเงินและการปกครอง ในเดือนพฤษภาคม คริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า กษัตริย์หลุยส์ที่ สิบหก เรียกประชุมตัวแทนจากชนชั้นต่างๆ ประกอบด้วยคณะสงฆ์ ขุนนางชนชั้นสูง และฐานันดรที่สาม รวมถึงสามัญชนทุกระดับ เพื่อร่วมกันหาทางแก้ปัญหาการเงินของประเทศ แต่ก็ไม่สามารถหาทางออกร่วมกันได้ ทำให้ฝ่ายฐานันดรที่สามประกาศตั้งสมัชชาแห่งชาติ จุดชนวนนำไปสู่การปฏิวัติ โดยมีเป้าหมายเพื่อฟื้นฟูประเทศฝรั่งเศส เพื่อปกป้องพระราชอำนาจของพระองค์ กษัตริย์หลุยส์ที่สิบหก ประกาศให้มติของการประชุมเป็นโมฆะ พร้อมกับจัดตั้งกองทหารรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ ในการจัดการกับกลุ่มสมัชชา หากมีความรุนแรงเกิดขึ้น ท่ามกลางเสียงต่อต้านของประชาชน แต่กองทหารกลับแปรพักตร์เข้าร่วมกับกลุ่มสมัชชา บังคับให้พระองค์ต้องยอมรับอำนาจของรัฐสภา ที่จัดตั้งโดยประชาชน นำไปสู่จุดเริ่มต้นของระบอบราชาธิปไตย ภายใต้รัฐธรรมนูญ และเกิดการร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่หนึ่งของประเทศฝรั่งเศส แต่กษัตริย์หลุยส์ที่สิบหก ไม่ยอมรับรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าว พระองค์ตัดสินใจหลบหนีออกจากกรุงปารีส โดยหวังรวบรวมกำลังและการสนับสนุนจากออสเตรีย และชาติอื่นๆ เพื่อทวงคืนอำนาจกลับมาอีกครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จ แผนการที่พระองค์ทรงวางแผนร่วมมือกับต่างชาติ เพื่อต่อต้านฝ่ายปฏิวัติ ซึ่งเป็นเอกสารลับถูกเปิดเผย โดยมีเนื้อหาที่ต้องการยึดพระราชอำนาจคืน เมื่อสาธารณรัฐฝรั่งเศสที่หนึ่งจัดตั้งขึ้นอย่างสมบูรณ์ วันที่ ยี่สิบ มกราคม คริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม กษัตริย์หลุยส์ที่สิบหก ถูกตัดสินว่าเป็นกบฏ ทรยศต่อประเทศชาติ โทษคือประหารชีวิต เย็นวันนั้น พระองค์ได้รับอนุญาตให้อยู่กับครอบครัว ทรงสัญญาว่าจะกลับมาอีกครั้งในตอนเช้า เพื่อกล่าวคำอำลา แต่ก็ไม่ได้ทรงกลับมา เพราะทรงทนไม่ได้กับความทุกข์ของครอบครัว วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม คริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม วันประหารชีวิตกษัตริย์หลุยส์ที่สิบหก ขบวนรถม้าออกเดินทางราว แปดโมงเช้า มีทหารม้า หนึ่งพันสองร้อย นายให้การคุ้มกัน เมื่อรถม้าจอดสนิท กษัตริย์ถูกพาตัวลงจากรถม้า ทหารสามนายพยายามจะถอดเครื่องทรงของพระองค์ แต่ทรงปฏิเสธ และปลดเครื่องทรงต่างๆด้วยพระองค์เอง ทรงได้รับข้อเสนอให้ปิดตาก่อนขึ้นกิโยติน แต่ทรงปฏิเสธ ความตายของข้าพเจ้าเป็นไปด้วยความสุขของราษฎร แต่ข้าพเจ้าเสียใจกับฝรั่งเศส และเกรงว่าประเทศนี้จะต้องระทมทุกข์ต่อไปด้วยความพิโรธของพระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงประกาศว่าบริสุทธิ์จากอาชญากรรมที่ทรงถูกกล่าวหา และภาวนาว่าพระโลหิตของพระองค์จะไม่ไหลหลั่งลงบนผืนแผ่นดินของฝรั่งเศส หลังการสวรรคตของกษัตริย์หลุยส์ที่สิบหก พระนางมารีอองตัวเน็ตถูกนำตัวไปจองจำยังกงซียเชอรี เจ้าหญิงมารีเตแรส พระธิดาองค์โต และเจ้าชายหลุยชาพระโอรส ถูกจับแยกขังจากพระมารดา ในเดือนตุลาคมปีเดียวกัน พระนางมารีอองตัวเน็ตถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยเครื่องกิโยติน ขณะสวรรคตมีพระชนมพรรษา สามสิบแปด พรรษา สิ้นสุดระบอบกษัตริย์ เข้าสู่การเริ่มต้นยุคใหม่ของฝรั่งเศส เจ้าชายหลุยส์ชาลขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์หลุยส์ที่สิบเจ็ด แต่ก็เป็นกษัตริย์เพียงในนาม เจ้าหญิงมารีเตแลส ถูกคุมขังอยู่ในหอคอยใกล้กับเจ้าชายหลุยส์พระอนุชา ทั้งสองพระองค์ไม่ได้รับอนุญาตให้ติดต่อพูดคุยกัน เจ้าชายหลุยส์กลายเป็นคนที่ไม่ยอมพูดจากับใคร สภาพจิตใจที่หดหู่และโดดเดี่ยว ทำให้พระวรกายอ่อนแอลง ในที่สุด เจ้าชายก็สิ้นพระชนม์ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ขณะพระชนมพรรษา สิบ พรรษา ในเดือนธันวาคม คริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า คณะปฏิวัติตัดสินใจปล่อยตัวเจ้าหญิงเป็นอิสระ เจ้าหญิงมารีเตแลส พระธิดาองค์โต เป็นทายาทเพียงพระองค์เดียวที่รอดชีวิตจากการปฏิวัติฝรั่งเศส